สวัสดีครับป้า
ยายโชคดี
จำได้ไหมเนี่ย
ที่หนูกล้าป้าไม่ไงที่ให้ป้าหลอกให้ป้าหอมแก้มลุงอ่ะ
ลุง <laughs> หลอกเหรอไม่ได้หลอก สบายดีไม่ได้เจอกันนะ
สบายดีจ้าหนู
โอ้ลุงสบายดีนะ
จ้า
โอ้ป้าจำได้นี่ก็ดีใจแล้ว นะ
ลงเมื่อไหร่นะ
อะไรนะ
ลงไม่นั่นมั้ง
ยังไม่ลงป้า เดี๋ยวลงสสใกล้แล้วยังไม่ลงเลย
เนาะ
ลุงโอเคนะ
หนูโชคดีนะ
ลุงแข็งจะซื้อก๋วยจั๊บหน่อยแหมโชคดียังไงต้องกินก๋วยจั๊บก่อนถึงจะโชคดี
เอ้า บอกว่าเองโชคดีเองรับไปเถอะรับไปเลยกี่คำกี่คำเองก็รับไป
ก๋วยจั๊บถุงหนึ่งทุกอย่างเดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้าจ้าจ้า
ของผมก๋วยจั๊บหมูกรอบอย่างเดียวป้า
จ้า ตัว
ไม่รู้เศรษฐกิจเป็นไงป้าตอนนี้
โอ้โหดีมาก
ดีเลยเหรอป้าป้าใช้คำว่าดีเลยนะ
ดีเลย ประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีเห็นไหมมึง
คุณลุงก็มาให้กำลังใจด้วยตลอดนะ
<laughs>
ดีนะคุณลุงนะอยู่กันสองคนด้วยน่ารักด้วย
โอ้โหทำไมรู้ป่ะญาติป้าต่างจังหวัดราชบุรีอะไรให้โทรมาถาม
แล้วเขาเห็นเหรอ
เขาเห็น
เขาเห็นคลิปป้าด้วยเหรอแล้วเขาเป็นไงเขาบอกโอ้โหกี่ปีแล้วไม่ได้หอมกัน
<laughs> เขาเห็นอยู่
โอ้โหน่ารักนะเนี่ยป้าเนี่ย
ไอ้หนูเห็นอยู่ลูก แม้กระทั่ง น้องๆอยู่สุพรรณก็เหมือนกัน
โอ้เห็นไปถึงสุพรรณเลยนะ
ดังเด็กแล้วดูโทรทัศน์ดูในเน็ตน่ะ
โอ้โหป้านี่ดังเลย ดังไปถึงสุพรรณเลย
บ้านป้าอยู่สุพรรณน่ะ ป้าเอาก๋วยจั๊บให้อีกชามหนึ่ง ชามเดียวสอง
ผมใส่ถุงป้า นี่ลุงก็ขึ้นมาช่วยใส่แล้ว ถุงเดียวถุงหนึ่ง
หนูกินหรือเปล่าล่ะลูก
ไม่กินไม่กินไม่กินเขา ใส่อะไรดีผม
โย ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ ของผมใส่ไข่ด้วยนะป้าไข่หมูกรอบ
ไข่ กรอบ
ขายทุกวันไหมเนี่ยป้าช่วงนี้
ไม่ทุกวันลูกเหนื่อยก็หยุด
เหนื่อยก็หยุด
จ้ะ
ขายได้เรื่อยๆนะถึงกี่โมงเนี่ยออกมากี่โมง
จ้ะถ้า ออก4 โมงลูก
4 โมงแล้วไปเลิก
4 โมงเย็นนะ บางที6 โมงไปตรงนี้ไปหน้าสวนเหลือไป10 กว่าถุงก็ไปนู่น
เนี่ยลุง ก็ช่วยใส่
ไปไหนแล้ว
ลุงแข็งแรงนะ
ไปสี่แยก
เล็กมาก
ไปนี้มา
เล็กมาก
อ๋อลุงยังแข็งแรงนะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลุง86โอ้โห86แล้วคุณป้าปีนี้
70
ก็ยังสาวอยู่
เอ้ย
ยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่
เขาลงหมดจากงานมา26 ปีแล้ว
26 ปี
เกษียณมา26 ปี
โอ้โหเกษียณมานะ ก็หลายปีแต่ลุงก็ยังแข็งแรงนะ86เนี่ย โอเค โอ้เราไม่ได้เจอกันนานนะป้านะ
ปีนี้นะเพิ่งจะเจอกันวันนี้
<laughs> ผมมาบ่อยแต่มาช่วงกลางวันว่า
แต่ไอ้นู่นน่ะมันชอบบอกว่า
มาทีปุ๊บก็หายเข้าไปข้างในเลย
ไอ้หนูมันบอกว่า
นี่นะตังป้า
มันบอกว่าคุณมา
ไปแล้วนะคุณป้าสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรง
จ้าจ้า
ลุงสวัสดีครับ นะป้านะแข็งแรงนะ
จ้าจ้าจ้า